เจ๊หม่ำแถลงกับประเด็นดราม่าทำตาสองชั้น สวัสดีค่ะเพื่อนๆทุกคนพบกับแพรสไตล์นะคะ ก่อนอื่นอยากจะขอขอบคุณทุกกำลังใจจากเพื่อนๆทุกคนค่ะ คือเห็นคลิปนี้แล้วน่ารักดีนะคะ ก็เลยหยิบมาฝากเพื่อนๆกัน กับที่พี่หม่ำเขาไปทำตาสองชั้นมา ซึ่งดูดีมากๆเลยเพื่อนๆว่าไหมคะ และแฟนๆก็ได้ออกมาแซวพี่หม่ำนะคะ กับการทำตาสองชั้นครั้งนี้ เยอะแยะมากมาย จนพี่หม่ำอดไม่ไหวนะคะ ต้องออกมาแถลงให้เข้าใจตรงกัน คือแถลงนี้ออกสไตล์เจ๊ค่ะเพื่อนๆ ดูกระเป๋าดูเสื้อมีสร้อยนะคะ คุ้นๆเหมือนใครเพื่อนๆนึกออกไหมคะ จากที่ดูๆนะคะ ตามความเข้าใจของเราก็คือพี่หม่ำเน้นเอาฮานั่นเองค่ะทุกคน พี่หม่ำได้บอกว่านี่มันตาของฉันมันอะไรกันนักกันหนา ไม่ได้ติดสวยไม่ได้อยากมีเสน่ห์อะไรทั้งนั้น ไปที่ไหนฉันก็บอกในคลิปฉันก็ได้บอกไว้ว่าหนังตาฉันปิดแค่นั้นเอง พี่หม่ำได้กล่าวต่อนะคะ บอกว่ามันผิดอะไรนักหนากันเนี่ยบูลลี่อะไรกัน ฉันไม่ได้นอย แค่จะมาเล่าให้พวกเธอฟังแค่นั้นเอง และก็มีคอมเมนต์แฟนๆเข้ามามากมายนะคะ กับช็อตฮาๆของพี่หม่ำช็อตนี้ อย่างท่านนี้นะคะ ได้บอกว่าทำตามาสวยเลยค่ะแม่ เป็นแม่ไปแล้วนะคะสำหรับพี่หม่ำและอีกท่านก็ได้บอกว่าใจเย็นๆยังไม่ได้ว่าอะไรเลยจ้ะเจ๊อย่างแฟนท่านนี้ได้บอกว่าขนาดมาบอกนะเนี่ยยังมีตลก และแฟนอีกท่านหนึ่งได้บอกว่าตลกของจริงต้องแบบนี้ คือกึ่งแถลงแล้วก็เล่นตลกไปในตัวสุดยอดจริง ๆนะคะ พี่หม่ำแฟนท่านนี้ได้ออกมาแซวนะคะ บอกว่าเจ๊แน่ใจนะว่าไม่ได้ติดสวย ที่แน่ๆก็คือชุดเจ๊นี่สีเจ็บจริง ๆ คือเสื้อสีชมพูกระเป๋าสีเขียวเข้ากันมากๆเลยค่ะ และท่านนี้ได้บอกว่าสวยนะคะ น่าจะทำตั้งนานแล้ว อีกท่านได้บอกว่าตาเริ่มเข้าที่แล้วค่ะ ดูดีขึ้นมากๆเลย คือคอมเมนต์แซวพี่หม่ำนี่เยอะมากๆเลยค่ะ ทุกคน พี่หม่ำเขาคือเน้นเอาฮาเท่านั้นนะคะ ก็ไม่ได้ซีเรียสอะไร จะว่าไปแล้วก็ดูดีขึ้นจริง ๆนะคะ เพื่อนๆตาหวานขึ้นมากๆ พี่หม่ำหน้าเปลี่ยนจริง ๆ เลยค่ะ ก็เป็นคลิปน่ารักก็เลยหยิบมาฝากเพื่อนๆกัน ก็ขอขอบคุณทุกคนที่เข้ามารับชม ถ้าชอบก็ฝากกดไลค์กดติดตามด้วยนะคะ เจอกันคลิปหน้าสวัสดีค่ะ